ขอขอบคุณคำแปลจากเพจเคล็ดวิชามหาเซียนด้วยนะครับ สามารถเข้าไปกดไลค์กดติดตามได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ สามารถโดเนทสนับสนุนความเลอะเทอะได้ที่นี่เลยนะครับ
เทพเซียนสงครามไร้พ่ายแห่งนคร ตอนที่ สิบหก อดทนไว้ก่อนนะครับคุณซีเฟิง กินยาก่อนแล้วจะได้รีบไปโรงพยาบาลกันครับ เออดูจากอาการแล้ว น่าจะเป็นภาวะฉุกเฉินของหลอดเลือดหัวใจ หรือสมองอุดตันประมาณนี้นะครับ อาการป่วยประเภทนี้หากรักษาไม่ทันท่วงทีแล้วก็อาจถึงชีวิตได้เลยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ไม่ใช่การกินยา แต่ต้องผายปอดเพื่อเรียกสติก่อน แล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาล เออ นี่ แก แกก็แล้วกัน แกนั่นแหละ ผมเหรอ เออ มึงนั่นแหละ เร็วเข้า รีบไปผายปอดให้คุณซีเฟิงซะ อืมโตแล้วสินะ หลานเราเนี่ย ในสถานการณ์เร่งด่วนแบบนี้ สามารถดึงสติกลับมาได้ไว แถมยังสั่งการได้อย่างถูกต้องอีกด้วย
ใจเย็นๆไว้นะครับคุณซีเฟิง เดี๋ยวผมจะรีบผายปอดให้เดี๋ยวนี้แหละครับ
เฮ้ยจ้า นี่องแหวน เปรียข้าวตูม
อื้อ
ใส่หัวไป
เฮ้ย เอาตัวไปด้วย
เออคือคุณซีเฟิงครับ เออ นี่คุณอพัวตบหัวทิ่มอ้อ อะตูม
น้อย สภาพของฉันดูเหมือนคนสมองอุดตันงั้นเหรอ ฮะ สมองอุดตันแม่มึงสิ เฮ้ย เฉินป้าเต้า ปราดเปรื่องออกปานนั้น ดันมีลูกชายโง่แบบนี้ สมแล้วล่ะที่เป็นคุณชายรองนะ เป็นได้แค่รองสมชื่อจริงๆ เฮ้ย
ฮะ อะไรกันคะคุณซีเฟิง นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น นี่คุณบ้าไปแล้วงั้นเหรอคะ ฮะ
เฮ้ย ถ้าแกอยากตายแล้วก็ แกก็ตายคนเดียวสิ แกจะอวดดียังไงฉันไม่ว่า แต่ว่าควรจะมีสมองด้วย ถ้าสองคนนี้ยังไม่หยุดแล้วก็ ก็ไม่มียาอะไรที่จะช่วยได้แล้วล่ะ ไอ้เจ้านางช้างกวนสู้ๆนี่ จะพาพวกเราซวยกันหมด เฮ้ย เราอุตส่าห์ใช้ท่าทางเตือนแล้ว ยังดูไม่ออกอีกงั้นเหรอ ว่ามีบางอย่างมันไม่ถูกต้องนะ
ฮะ นี่มันอะไรกัน เป็นแค่ลูกจ้างกล้ามาด่าฉันแบบนี้เลยงั้นเหรอ ฮะ ก็ดี รอให้พี่เขยกลับมาก่อนเถอะ ฉันจะ เปรียหน้าหัน
อะตูม
อีเหี้ย <laughs> น้อย นี่แกกล้าตบฉันงั้นเหรอ ฮะ รปภหายหัวไปไหนกันหมดฮะ รีบเข้ามาจับอีเก๋สมองกลับนี่เร็วเข้า
อะเพีย เอาไปอีกดอก ปากหมานักใช่ไหม อะตุบตับตุบตับตุบตับ
อ้า
เอาตุบตับตุบตับตุบตับ เฉินป้าเต้าถึงแม้ว่าเขาจะเก่งแค่ไหนก็เป็นใหญ่ได้แค่ในตรงไหนี่แหละ ถ้าเทียบกับราชันแห่งสงครามผู้มีอำนาจล้นฟ้าแล้วแล้วก็แค่เศษดินใต้เท้ามันยังเทียบไม่ได้เลย ที่เราทำได้ดีที่สุดในตอนนี้คือชดเชยความผิดก่อนหน้า ได้แต่หวังว่าราชันแห่งสงครามจะยอมยกโทษให้และไว้ชีวิตเราเฮ้ย เทพเซียนสงครามไร้พ่ายแห่งนครตอนที่สิบเจ็ด นนน้อยนี่แก ต่ำซามที่สุด ไอ้แก่สีเฟิงแกคงจะร่วมมือกับมันสินะ ฉันเป็นคนของสกุลฉางก้วนแกทำร้ายฉันฉันจะเอาแกไปโยนบ่อจระเข้เลยคอยดูเฮ้ย ฮะเออนั่นมัน
เฮ้ยเจะปุ๊บนี่มาอย่างเท่
มับเขาให้เออเออนั่นน่ะนี่แกแกเป็นใครแล้วนี่แกคิดจะทำอะไรงั้นเหรอฮะ
เฮ้ยเจะปุ๊บ ไม่เคารพต่อท่านราชา มันต้องตาย
อ่ะอายนั่นน่ะนี่แก
อะตูม เฮ้ยเจะปุ๊บยังไม่พอมันต้องซ้ำเฮ้ยจ้า
นี่มึงยังจะซ้ำอีกเหรอ
ตูม
เฮีย ฮะโอ้โหนั่นน่ะนี่มันอะไรกันวะเนี่ยนี่มันช่างโหดสุดๆไปเลย ว่าว่าว่าไว้ไว้ชีวิตว่าว่าไว้ชีวิต
เฮ้ยจ้า ตูม อืม ท่านราชาครับ ที่สุสานมีพี่น้องคนอื่นเฝ้าอยู่ ผมมาที่นี่เผื่อท่านจะมีอะไรผมรับใช้ครับ นี่ทานเขอ ที่นี่นะไม่ใช่สนามรบนะ ไอ้นิสัยเห็นอะไรก็ทุบนะต้องเปลี่ยนซะหน่อยนะ โอ้โห นี่มึงเอาวิชาในสนามรบมาใช้กับอีดอกนี่เนี่ยนะโอ้โหแม่งโหดเกิน
ใครที่มันยังกล้ายืนอยู่ฉันจะให้พวกแกได้ริมรสชาติค้อนเหล็กของฉันอะตุ่ม นั่นน่ะนี่มันน่ากลัวเกินไปแล้วแค่ลูกน้องก็ยังมีพลังขนาดนี้แต่ถ้าค้อนเหล็กนั่นทุบลงมาบนร่างของเราแล้วก็ไม่ตายก็พิการแน่นอนเอ้ยชิชิชิบหายแล้วกู ชายชาตรีรูปร่างกำยำแข็งแรงเก่งกาจขนาดนี้ ยังเป็นได้เพียงแค่ลูกน้องไอเด็กหนุ่มนั่นงั้นเหรอ <coughs> อำนาจของเขาจะสูงส่งขนาดไหนกันนี่ นี่เราไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหม <coughs>